และ Minecraft ในวันนี้ ผมสามารถที่จะ Evolve ม็อบในเกมได้ จากน้องไก่ธรรมดาเนี่ย ก็จะกลายเป็น wyvern หรือจากชาวบ้านธรรมดา มันก็จะกลายเป็นราชาของชาวบ้าน และผมจะใช้พลังนี้จบเกมยังไงเนี่ย เอาเป็นว่าไปดูกันเลย และคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าช่องของเราเนี่ยมันก็มีสินค้าด้วยนะ นั่นก็คือ หมวกและก็เสื้อ ParKilleRz นั่นเอง ซึ่งตัวผมเนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในการออกแบบเสื้อนี้ด้วยนะฮะ และถ้าใครสนใจอยากได้เสื้อ ParKilleRz เท่ๆไปใส่ ก็กดซื้อจากลิงก์ใต้คลิปได้เลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เรา ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับ คนที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมีชื่อว่าด็อกเตอร์เลซี่ แล้วเขาบอกว่าให้ผมคุยกับด็อกเตอร์เพื่อเริ่มนั่นเอง โอเคมา ลองดูครับ เอาล่ะ ไหนดูซิเป็นยังไงบ้างฟืบหุยภาพตัดด้วยว่ะ โอเคครับผม เหมือนว่าในวันนี้เนี่ย เราจะสามารถแปลงร่างเป็นม็อบอื่นได้นะครับ และยังไม่พอ เรายังมีแท่นในการอีโวอีก ก็คือแบบสามารถวิวัฒนาการได้นั่นเองฮะ โอเค ไหนด็อกเตอร์โชว์ให้ผมดูหน่อยดิ ว่ามันจะอีโวยังไง ไปครับตามด็อกเตอร์ไปนำหน้าไปเลยครับเจ้าวันนี้ สวัสดีครับ เอ้ยไปดีไปดี เอาล่ะนี่ไงฮะ คืออะไรอ่ะ เขาให้หนังสือเรามานะครับ เขาบอกว่าให้ลองกับไอ chicken พวกนี้เหรอ น้องไก่นะครับ โอ้โหควันฟุ้งเลยว่ะทำยังไงได้บ้างครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ในหนังสือนี้เนี่ย มันจะมีอยู่แบบสี่ช่องนะครับ ตอนนี้ และผมสามารถแปลงร่างเป็นน้องไก่ได้เหรอ เฮ้ยคุณผู้ชม แปลงร่างเป็นน้องไก่แล้วว่ะ หันแน่ และเหมือนจะมีพลังด้วยนะครับ คลิกขวาไป โอ้โหปลาไข่นี่คือตายเลยเหรอ โอ้โห ปลาไข่อะไรจะแรงขนาดนี้ครับ ในการที่เราจะอีโวตัวเองได้เนี่ย เราก็จะต้องมีแบบการสะสมแต้มนะครับ ซึ่งเกิดจากการฆ่าม็อบมันนั่นเองนี่ อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้มันเป็นสี่ทับยี่สิบใช่ไหม ผมจะต้องฆ่าไก่ยี่สิบตัว เพื่อวิวัฒนาการตัวเองนั่นเองครับ โอ้โห มันดูโหดร้ายจังวะ แต่ในการที่เราจะแข็งแกร่งขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเสียสละพวกพ้องนิดหน่อยนะฮะ ขอโทษนะเพื่อน แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องแข็งแกร่งขึ้นจริงๆ นี่เรียบร้อยเลย อย่างต่อไปครับ เขาบอกให้เราตามด็อกเตอร์เพื่อไปอีโวนั่นเอง อ่ะไปไป คืนนี้มันเป็นหมู่บ้านเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกันเนาะโอ้นี่ไง มีต้นไม้ด้วยนะครับ สวยจัด เอ้า ภาพตัดแล้วว่ะ โอเคครับ อันนี้เหมือนจะเป็นแท่นในการอีโวนะครับเนี่ย เราจะต้องเดินมาตรงกลางเหรอ โอเคครับ ลองดู ไหนดูซิหุยอีโวใน สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลย เฮ้ยคุณผู้ชม ผมว่ามุมกล้องเรามันแปลกๆว่ะ โอ้ชิต เดี๋ยวนะ เพราะว่าผมแบบอยู่ในมุมมองนี้เหรอ อ๋อนี่ไง แปลงร่างแล้วคุณผู้ชม อันนี้กลายเป็นแบบว่า raptor เหรอ โอ้นี่ไง ตอนนี้คือแบบตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะฮะ วีน่ารักอะและตอนนี้เนี่ย เราได้ท่าโจมตีมาเพิ่มนะ โอเค อันนี้คือปลาไข่ใช่ไหมส่วนอันนี้เนี่ยโอ้ยมันจะเป็นการพุ่งนะครับบอกว่าเป็นการ dash อะไรเงี้ยไล่อย่างต่อไปเลยต้องมาหาด็อกเตอร์อีกคนนึงเหรอเพื่อเรียนรู้วิธีการใช้บอกว่าการปรับระดับนะฮะมี guidebook มาให้ด้วยนี่อันนี้เป็นหน้าปกนะครับซึ่งอ๋อตัวนี้จะเป็นคาถาใช่ไหมที่สามารถปรับระดับได้นะครับขาแบบนี้นั่นเองโอเคและนี่ก็คือม็อบที่สามารถ evo ได้นั่นเองครับอย่างเช่นน้องไก่เนี่ย evo ขั้นแรกใช่ไหมมันก็จะเป็น raptor นั่นเองและขั้นที่สามเนี่ยจะเป็น wyvern นะครับโอ้โหเท่จัดอ่าแล้วถ้าเป็นแบบว่า villager ล่ะครับนี่อันนี้เป็นลุงปกติใช่ไหมและขั้นที่สองนะครับ villager ก็จะเป็น noble villager เหรอวิดูดีขึ้นนะและขั้นที่สามนะครับ king villager โอ้โหดูดิกลายเป็นราชาเลยครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยมันจะมีพลังของมันด้วยนะมาหาด็อกเตอร์กันก่อนดีกว่าว่าไงครับโอเคตอนนี้เนี่ยเขาให้ของเรามา craft นะครับในการ craft item นี้นั่นเองได้เลย วางเหล็กวาง amethyst แล้วก็ emerald ใช่ไหมนี่ไงครับเลเวลสองซึ่งอ่ะคลิกขวาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนร่างนะครับอันนี้คือร่างแรกนั่นเองเป็นน้องไก่น่ารักและพอเปลี่ยนร่างอีกรอบนึงกลายเป็น raptor นะฮะหลักๆก็น่าจะมีแค่นี้หรือเปล่าโอเคครับมีของอะไรให้ปล้นไหมไม่มีว่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาแบบอัปเกรดกลายเป็น wyvern กันดูไหมขอดูที่เดิมหน่อยยังมีไก่โผล่มาหรือเปล่านะครับอุ้ยไม่มีแล้วเหรอถ้าอย่างนั้นน้องวัวตรงนี้ครับขออนุญาตเชือดได้ไหมล่ะ เราจะได้ลองใช้พลังเลยเนาะจากวันนี้นะครับโอ้ยโอ้โหตัวติดเป็น raptor แล้วตัวใหญ่จัดนะครับจากวันนี้พุ่งเข้าไปโอ้โหตายหมดเลยคุณผู้ชมเอาล่ะจากวันนี้นะครับเราต้องไล่ฆ่าพวกมันเออตายไปดิครับซึ่งไม่เกี่ยงนะว่าจะต้องฆ่าตัวอะไรอ่ะ ก็คือเราจะได้แต้มหมดครับเดี๋ยวเรามาสำรวจฝั่งนี้หน่อยนะครับโอ้โหมีเหวด้วยว่ะแล้วก็ Nether ruin นะฮะวิน่าสนใจอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเห็น <laughs> เราสามารถแบบว่าตกโดยไม่เจ็บได้เลยนี่หว่าพออยู่ในร่างไก่เนี่ยยังไงก็ต้องจบเกมใช่ไหมขอฟาร์มของตรงนี้หน่อยละกันฮะฮัลโหลมีอะไรให้เราหรือเปล่าเฮ้ยใช้ได้เลยนะเนี่ยโอเคครับส่วนประตูตรงนี้เนี่ยเกือบจะสมบูรณ์อยู่แล้วนะโอ้ยงั้นเดี๋ยวเราใส่ชุดเกราะไว้ก่อนดีกว่าโอเคครับเอาล่ะตอนนี้มีน้องไก่อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาพุ่งกันดีกว่าจัดไปดิครับฟืบนี่โอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวครับปาไข่ไปเออตายให้หมดแล้วก็ถึงเวลาอีโวหรือยังเรียบร้อยไปกันเลยครับรอบนี้เนี่ยผมจะไม่พลาดและห้ามเปลี่ยนมุมมองเลยนะฮะไหนดูซิตอนที่เราอัปเกรดเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงบ้างมายืนที่ตรงกลางนะครับอีโวโอเคมาในสาม สอง หนึ่งไปกันเลยนี่ไงคุณผู้ชมจาก raptor เนี่ยมันจะกลายเป็น wyvern ใช่ไหมฮะฟืบโอ้โหระเบิดไปแล้วแล้วก็ทีนี้ไหนดูซิโอ้โหกลายเป็น wyvern จริงด้วยว่ะโคตรเท่เลยเอาล่ะมาขอเล่นได้ไหมเจ้าวันนี้นะครับตัวใหญ่จัดซึ่งสามารถบินได้หรือเปล่าเฮ้ยเหมือนจะบินได้เลยอ่ะฮู้ของแท้เลยว่ะคุณผู้ชมบินได้ครับนี่เป็นไง กลายเป็น wyvern แล้วแล้วก็จะมีพลังใหม่ด้วยนะครับไหนลองใช้ดูดิอย่างเช่นอันนี้คือไข่พิษเหรอลองปาไปดูนะครับปึ๊บนี่ปาไปแล้วซึ่งก็จะแบบมีเอฟเฟกต์ด้วยนะอุ้ยนี่ไงเป็นไก่พิษจริงด้วยครับแล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อเป็นการพุ่งคุณผู้ชมดูดิเดี๋ยวเอาใหม่นะลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็พุ่งไปฟืบนี่โอ้โห ผมว่าน่าจะแรงน่าดูเลยร่างนี้ต้องใช้เลยครับในการลุยกับมังกรเนี่ยผมคิดว่าจะบินหาหมู่บ้านซะหน่อยนะครับเพราะแบบอยากลองแปลงร่างเป็น villager บ้างอะมาทางนี้ดีกว่า วินี่ไงเจอแล้วอยู่ใกล้ๆนี้นี่เองครับโหแล้วสะดวกจัดเลยเวลาบินได้เนี่ยไหนลองใช้พลังดูดิเริ่มจากอันแรกนะฮะไข่กรดนั่นเองสวัสดีครับน้องหมูลองหน่อยหรือเปล่าปาไปครับปุ๊บนี่โอ้โหน้องหมูโดนระเบิดฮะแต่ยังไม่ถึงกับตายแล้วพุ่งอันนี้ล่ะเจ้าวันนี้ครับพุ่งเข้าไปเชื่อตายเลยถือว่าแรงอยู่นะเนี่ยมา พุ่งอีกรอบหนึ่งนะครับฟืบจัดไปเอื้อตายครับผมอุ้ยแต่ว่าจะมืดแล้วอ่ะผมขอนอนที่นี่ได้ไหมลองดูครับอ่าเข้าบ้านมานอนได้หรือเปล่าวะอุ้ยผู้ชมตัวใหญ่เกินว่ะเดี๋ยวลดระดับก่อนฟืบกลับมาเป็นน้องไก่แล้วกันฮะแล้วก็เตียงนอนนี่ไงเป็นน้องไก่ที่อยู่บนเตียงนะครับน่ารักจัดเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยลุง villager อยู่ไหนครับอยากลองแปลงร่างดูอ่ะเนี่ยเนี่ยเจอแล้วรู้สึกว่าแบบแค่อยู่ใกล้ๆปะเข้ามาใกล้แบบนี้นะครับนี่ไงได้แล้วแปลงร่างเป็นลุง villager กันดีกว่าลุง villager นี่ไงลองดูนะครับปึ๊บนี่หน้าตาเหมือนกันแล้ว ใช่ไหมวะส่วนพลังเนี่ยทำอะไรได้ครับปุ๊บอุ้ยคืออะไรอ่ะเป็นการบอกว่าเสก item เกี่ยวกับ villager ออกมาอย่างนี้เหรออุ้ยเดี๋ยวต้องลอง cooldown อีกรอบนึงนะฮะแล้วถ้าเป็นรอบนี้ล่ะเสกอะไรครับผมเอ้ยเป็นที่หมักปุ๋ยฮะพลังถือว่าใช้ได้นะแต่แบบยังไม่สามารถโจมตีได้อ่ะเพราะฉะนั้นยังไม่ผ่านครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มของกันดีกว่าว่าไงน้องแกะฮะต่อยไปดิขออนุญาตเอา pickaxe ช็อนะครับม็อบแถวนี้เตรียมตัวโดนโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยใกล้ได้แล้วนะครับสิบแปดขอตัวนี้สิบเก้าแล้วก็ตัวด้านบนยี่สิบแล้วกันมาเรามาวิวัฒนาการลุง villager ดีกว่าเรียบร้อยฮะเราต้องกลับไปที่นู่นอ่ะโอเคมาคุณผู้ชมกลายเป็นลุง villager เนี่ยเราจะมาอัปเกรดนะครับไม่ใช่ดิอีโวใช่ไหมจากลุง villager จะกลายเป็นอะไร ลองดูเลยครับฟืบยิงลำแสงเข้ามาพี่เสือกลายเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับโอ้ไม่น่าใช่นะ ไหนดูดิเฮ้ย ดูเท่ขึ้นด้วยว่ะเอาล่ะเรามาดูดีกว่าครับว่าลุงจะมีพลังอะไรหรือเปล่านี่ไงมีสองอย่างอันแรกก็คือ The Artisan คืออะไรอ่ะฟืบอุ้ยอ๋อนี่ไงจะเป็นการเสกของอีกแล้วนะฮะ ไล่อีกพลังหนึ่ง Emerald Strike เหรอลองดูครับปื้บปาไปเอ้ยปา Emerald ใช่ปะซึ่งถ้าโดนอุ้ยน่าจะเจ็บอยู่นะฮะเนี่ยขอลองใหม่นะครับปา Emerald ฟืบนี่โอ้โหเจ็บครับผมบอกเลยได้ว่าเจ็บ
บอกเลยได้ว่า
เจ็บเจ็บ เอ้ยตัวนั้นอะไรอ่ะแม่มดเหรอฮะไป Emerald เข้าไปนี่เอาอีกรอบไหมล่ะฮะทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเออโหตายเลยว่ะโคตรแรงแล้วก็ทีนี้ตัดไม้ซะหน่อยละกันนะครับเดี๋ยวผมว่าจะไป Nether เพื่อหาของนั่นเองเออว่าไม่แน่นะเราจะได้แบบอัปเกรด base ก็ได้นะครับไหนขอดูหน่อยดินี่ไงจาก base นะครับโอ้โหกลายเป็นแบบเหมือน golem เลยอะแล้วขั้นสามล่ะครับขั้นสามของ base กลายเป็นโอ้โหอันนี้น่าจะเทพแห่งไฟแล้วนะโคโลซัสเหรอโคตรเท่เลยแล้วถ้าเป็น iron golem ล่ะครับนี่ก็กลายเป็นแบบ golem ตัวบึกเลยฮะและขั้นที่สาม iron golem โอ้โหตัวมันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ยสุดยอดจัดไอ้พวกนี้โอเคตอนนี้เนี่ยขอลงเหมืองนิดนึงละกันนะครับขุดหินไป ทำอุปกรณ์เริ่มต้นอ่าแล้วตรงนั้นน่ะเหมือนจะมีสายตาสีแดงเหรอลองปาพลังไปแล้วกันนะครับ emerald เฮ้ยชออุ้ยไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ปาไปตรงนี้นะฮะนี่ไงโดนแล้วเจ็บเลยใช่ไหมล่ะมามาอีกรอบนึงปาไปดิครับนี่ตายเลยเออว่ะแต่ว่าจริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็เกือบได้ไปแล้วนะครับขาดอีกแค่นิดเดียวเองอะหรือขุดตรงนี้มาวางเลยดีวะอ่านี่ไงเจอเพชรอยู่นะครับไหนดูซิก้อนนี้ได้เท่าไหร่หนึ่งสองแล้วก็สามหรือเปล่าอ้าวโอเคได้อยู่ครับต้องการแค่แบบ pickaxe เพชรเองอะโอเคมา ขอหน่อยละกันนะครับตรงนี้เนี่ยเป็น pickaxe เพชรแล้วก็ขุด obsidian ไปเลยโอเคเรียบร้อยฮะเราจะวางตรงนี้เนี่ยหนึ่ง สองนะครับอ่ะตรงนี้ก็ให้มันลงมาหนึ่ง สองแล้วก็สามเอ้ยเหลือขุดตรงนี้โอเคได้ละฮะแล้วก็ประตู Nether ของเราจุดกันเลยดีกว่านี่มาเราจะไปตะลุย Nether กันครับด้วยร่าง villager นี่แหละเอ้ยหรือว่าเป็น wyvern ดีวะแต่ว่าถ้าเราอยากเก็บแต้มแล้วต้องเป็นร่างนี้นะฮะโอเคมาเฮ้ยว่ายังไงครับเป็น ghast เหรอลองปานี้ดูแล้วกันครับ emerald โดนหรือเปล่าเอ้ยเดี๋ยวนะมันเลยนิดนึงอ่ะเอาใหม่นะครับปาตรงนี้ไปโอ้ยอย่าขยับเยอะดิต้องเลงเผื่อนะเนี่ยเออโดนไปแล้วฮะตีเดียวตายเลยเหรอค่อนข้างแรงเลยนะครับเนี่ยฮะว่ายังไงต่อยมันไปดิเออเดี๋ยวเรามาหาของที่ต้องการเนีกว่ยเอ้ย Enderman เหรอปาไปได้ปะฟืบอุ้ยไม่โดนไม่โดนแต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราต่อยแรงอยู่นะ Enderman Enderman เออมาดิอุ้ยจะตายแล้วขอกินได้ไหมแอปเปิลทองนะครับฟืบอุ้ยตายขอมาเก็บของหน่อยนะครับหวังว่าจะไม่หายหมดนะโอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนร่างนิดนึงเฮ้ยหรือว่าแบบล่า skeleton เลยดีวะเอาให้แบบพร้อมอัพเวลเลยฮะเออก็มาดิปาไปดิครับปึ๊บนี้เวลาที่เราปาไปแล้วใช่ไหมเหมือนเราจะได้ buff ด้วยนะฮะแต่ Enderman ขอไม่ยุ่งเลยกันแบบมันโหดจัดอะ ผมว่าเราต้องกินไอ้เจ้านี่แล้วว่ะแอปเปิลทองของเรานะครับโอ้ยเยอะจังวะฮะแต่ว่าใกล้แล้วครับที่เราจะได้อัปเกรดตัวเองอะเออสิบแปดแล้วขออีกสองตัวขออีกสองตัว ป่านี้ไปครับปึ๊บอ่าเอา buff นี้หน่อยแล้วก็ตัวสุดท้ายโอเคครับประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวกลับไปเนี่ยค่อยไปอัพเวลแล้วกันแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวผมไปหา blaze เลยดีกว่า อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมผมเจอเป็นที่นี่ว่ะอยากได้ตรงเนี้ยจะได้ไปแลกนะครับขอแปลงร่างก่อนแล้วกันกลายเป็นแบบว่า wyvern นะครับผมเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างจาก raptor แล้วก็ wyvern นี่บินมาเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาขุดกันดีกว่าอยู่ตรงนี้เลยนะฮะโอเค โคตรโกง <laughs> ผมบอกเลยปนปนปนอยากได้แค่นี้แหละครับ จะได้แบบ Ender Pearl ง่ายๆไงเฮ้ยอะไรวะมีปัญหาเหรอโดนไข่ไปแล้วกันครับปึ๊บนี่อุ้ยตายเลยคุณผู้ชมใช้ได้นะแต่ร่างนี้มันอีโวด้วยแหละมันเลยโหดนะครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราเจอ fortress กันแล้วนะครับขอเจอหน่อยดิเจ้า blaze อ่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิยิงมาเหรอยิงคืนได้ไหมอ่ะปาไข่ไปครับนี่โอ้ยเดี๋ยวเจ็บเจ็บเจ็บผมว่าเราต้องพุ่งชนแล้วว่ะจัดไปครับโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตายโหยมันโหดร้ายกันจังวะเออว่ะแต่ว่าไหนๆก็กลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปอีโวซะหน่อยละกันนะครับนี่ลุง villager ใช่ไหมอีโวได้แล้วมาขอลองเลยครับเจ้าวันนี้อีโวกันดีกว่าไหน สาม สอง แล้วก็หนึ่งกลายเป็นราชาใช่ไหมปึ๊บรวมพลังนะครับและยิงมาที่ตรงกลางโอเคจัดไปไหนดูสิมันจะโหดขนาดไหนครับโอ้โหตัวอย่างเบิ่มเลยว่ะคุณผู้ชมราชาวิลเลเจอร์ของเราครับมาขอดูพลังหน่อยสิว่าจะทำอะไรได้โอเคอย่างแรกเลยจะเป็นการเสกนะครับปึ๊บเอาล่ะเสกอะไรออกมาครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบกล่องเครื่องมือนะฮะแล้วก็อีกพลังหนึ่งครับผมทำยังไงได้ฮะปาไปเฮ้ยเหมือนจะเป็นแบบไล่มนต์อะไรสักอย่างเลยว่ะแล้วก็ระเบิดเหรอโอ้น่าสนใจนะฮะน้องวัวขอลองหน่อยดิปล่อยคาถาไปนะครับปึ๊บแล้วก็ระเบิดใช่ไหมนี่ไงโอ้โหบึ้มเลยอะโคตรโหดคุณผู้ชมจัดว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับไอ้ร่างนี้เนี่ยเออว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งครับนั่นก็คือเบสใช่ไหมที่เราน่าจะมอบได้แล้วอ่ะมีการ์ดด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมเลือกเบสว่ะและทีนี้ผมคิดว่าแบบเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดที่นี่เลยดีกว่าและตามไปแก้แค้นนะฮะโอเคอย่างแรกก็คือปล่อยแค่ fireball ใช่ไหมล่ะอันนี้มันยังกระจอกครับเดี๋ยวไปดูขั้นถัดไปกันเลยดีกว่า
A few minutes later.
โอเคผมไปฟาร์มมาแล้วครับจะได้ไม่เสียเวลาขออัปเกรดเลยแล้วกันครับไม่ไหวว่ะคือเมื่อกี้เนี่ยโดนเบสลุมยิงแล้วแบบตายเลยฮะแบบนี้มันไม่ได้นะและเราก็อีโวน้องเบสกลายเป็นโอ้โหนี่เทพแห่งไฟเลยป่ะฮะเนี่ยเทพจัดเอาล่ะขอลองดูละกันนะครับพลังอย่างแรกเลยวิคุณผู้ชมดูหน้าตาก่อนนี่แบบนี้นะฮะคลิกขวาไปวิอะไรอ่ะเป็นการปล่อย fireball แบบเยอะจัดเลยฮะโอ้โหเดี๋ยวนะไม่หยุดเลยเหรอและทีนี้อีกอันนึงครับวงล้อแห่งไฟปะเนี่ยโอ้โหเท่จัดคุณผู้ชมมีแบบไฟรอบตัวฮะวิอันนี้แบบสามารถไปแก้แค้นได้แน่เลยแต่ว่ายังมีขั้นหนึ่งครับโอเคในขั้นนี้เนี่ยผมค่อนข้างคาดหวังเลยนะว่ามันจะโหดนะครับและไม่มีใครฆ่าผมได้รอดูเลย let's go กลายเป็นเบสขั้นที่สามยิงพลังมาเลยเพื่อนไหนดูดิโอ้โหมีปีกด้วยนะฮะในร่างนี้เนี่ยดูไม่ธรรมดาจริงว่ะไม่หรือว่าเราเป็นจอมมารเปล่าวะเนี่ยดูดิคุณผู้ชมโอ้โหจอมมารเบสฮะโอเคชื่อท่าแรกก็เท่แล้วนะ Inferno Ball คลิกขวาไปครับไหนดูซิเป็นยังไงโอ้โหนี่มันก็จะเป็นการยิงไฟแห่งความมืดนะฮะแล้วก็อีกท่าหนึ่ง Heat Wave เหรอไหนดูดิปึ๊บอ๋อนี่เป็นเพลิงดำรอบๆตัวนะฮะผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะไปแก้แค้นแล้วสะดวกจะจัดเลยอ่ะบินได้ด้วยครับโอเคผมมาแล้วไหนใครมีปัญหาวะเริ่มจากเบสก่อนเลยยิงเข้าไปครับ Inferno Ball อุ้ยมันไม่โดนอ่ะเดี๋ยวนะมันไปโดนด้านหลังอ่ะ เอาใหม่ได้ไหมล่ะนี่เรียบร้อยเลย Enderman ก็ด้วยเออว่ะขอปั๊มของซะหน่อยละกันนะครับเอ้ยแต่ลองพลังนี้ก่อนนี่เป็นแบบว่าเพลิงรอบๆตัวซึ่งพอ Enderman โดนเอ้ยโดนเปล่าวะอุ้ยนี่ไงนี่ไงได้ยินเสียงอยู่มันน่าจะเจ็บนะครับไฟไหม้เลยเหรอครับฮะเอาล่ะยังไงก็ต้องล้างแค้นนะครับมา Inferno Ball ยิงไปเลยครับแต่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะยิงไปก่อนปึ๊บนี่โอ้ไม่โดนไม่เป็นไรเพลิงรอบตัวครับปึ๊บนี่เป็นไงคุณผู้ชมไม่ตายเลยครับโหดจัดอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะคือยังไม่ทันเข้าใกล้เลยอะตายแล้วเหรอคือว่าจะเก็บแท่งซะหน่อยอะครับได้ไหมอะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันขอแท่งหน่อยครับเอาล่ะมาดิครับขุดเข้าไปหน่อยไหม โอเคได้แหละมาไล่ตบเลยครับเหมือนแบบเป็นบอสอะเรามาไล่ตบลูกกระจอกเลยคุณผู้ชม easy จัด แล้วมันจะโกงแค่ไหนครับถ้าผมใช้ Heat Wave อะเอาล่ะมาแล้วครับเจ้าวันนี้ Heat Wave ทำงานนี่ไงตายเรียบนะครับโหดจัดแต่ว่าการฆ่าด้วยวิธีนี้เนี่ยเหมือนมันจะไม่ drop ไอเนี่ยแท่ง blaze นะครับเพราะฉะนั้นก็ตบเอาแล้วกันเออเอาแท่ง blaze มาซะดีๆขอแบบง่ายๆคือจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยผมเผลอตายนะครับบอกว่ามันพลาดไปนิดนึงอะถึงจะเป็นร่างนี้เนี่ยแต่ก็ตายได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยแท่ง blaze ก็ได้มาเจ็ดแล้วน่าจะเหลือแค่แบบไปแลกกับ piglin แล้วครับเอาโอเคคุณผู้ชมแลกแล้วก็โยนให้พวกมันดีกว่านะครับเอาไปเลยเพื่อนเอ้ยได้นะ เมื่อกี้ผมเผลอไอ้นี่เหรอใช้พลังเหรอขอโทษครับคือไม่ได้ใช้พลังนะจะแลกของเฉยๆนี่เอาไปเลยเฮ้ยหรือว่าตัวอื่นมันยิงมาวะอย่างเช่นไอ้ตัวนี้เนี่ยขวางทางเหรอครับฮะเออว่าจะมาฆ่าซะหน่อยแต่ปาไม่โดนว่ะ โอ้ยมันยิงยากจังวะเนี่ยเออโดนแล้วครับโอ้โหโคตรแรง
A few minutes later.
โอเคตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาสิบสี่ลูกแล้วนะครับซึ่งน่าจะเพียงพอแล้วแหละเพราะผมไม่อยากจะเสียเวลาแล้วนะครับอยากเอาพลังที่เราอีโวมาเนี่ยไปสู้แล้วอะพลังของราชาเนี่ยก็จะมีการแบบใส่ของตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บอ่านี่ใส่กล่องพวกนี้ได้นะครับแล้วก็พลังแบบว่า emerald อะปล่อยไปแล้วก็จะบึ้มอย่างนี้นะครับซึ่งโอ้โหบึ้มค่อนข้างโหดเลยนะและถ้าเดินก็น่ารักเหมือนกันครับนี่ดูดิโอ้โหน่ารักจัดเลยเอาล่ะไปทางไหนครับไปทางนี้โอเคแต่ว่าในตอนเดินทางเนี่ยเป็นพวกที่แบบบินได้น่าจะดีกว่าเนาะงั้นก็เป็นอ่า wyvern แล้วกันเอ้ยหรือว่า blaze ดีวะ blaze ก็ดีเหมือนกันอ่า blaze ละกันโอเคบินครับผมและก็กลายเป็นร่างใหญ่เลยนี่ร่างนี้ร่างนี้เอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมคือ stronghold นี่เนี่ยมันแปลกๆนิดหน่อยนะครับคือแบบว่ามันมีอยู่แค่นี้เลยอ่ะทั้งหมดอ่ะที่ผมสำรวจนะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยไม่มี end portal ครับงั้นก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับมาขอเริ่มจากพลังของ blaze ก่อนเลยละกันนี่บินเข้ามาครับแล้วก็ทีนี้พลังไฟของเราปล่อยไปดีครับได้หรือเปล่านี่เรียบร้อยเลยทำลายมันให้หมดนะครับปล่อยไป พลังไฟนรกของเราครับผมเฮ้ยเดี๋ยวมังกรอยู่ตรงกลางเหรอ เดี๋ยวขอลองไป villager หน่อยครับอยากรู้ว่าพลังมนตาของมันเนี่ยจะทำอะไรที่นี่ได้บ้างนะครับปล่อยไปแบบนี้แล้วก็บึ้มไปดิครับนี่โอเคทำลายได้เหมือนกันนะครับแล้วถ้าเป็นสูงๆล่ะถึงหรือเปล่าเอ้ยถึงอยู่นะเนี่ยเห็นปะปึ้มแล้วก็มังกรครับโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจะเอาเหรอเดี๋ยวรอเลยถ้าเองมาตรงกลางเนี่ยเองโดนแน่ตอนนี้ขอทำลายเสาแล้วกันครับ หรือว่าเราจะกลายเป็น wyvern แล้วก็พุ่งชนไปเลยดีครับนี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมทีนี้ก็พุ่งไปดีครับ let's go นี่พังเหมือนกันไข่พิษก็ได้มาไข่พิษก็ได้นะฮะนี่เป็นไงสุดยอดจัดแต่ละพลังเนี่ยไข่พิษครับไข่พิษหรือไม่ก็พุ่งไปเลย และอันสุดท้ายนะครับทีนี้เหลือเวลาแล้วที่เราจะต้องไปสู้กับมังกรเฮ้ยพุ่งมาตรงนี้ได้เลยเปล่าวะเอ้ยได้คุณผู้ชมดูดิบินมาแบบนี้นะฮะแล้วก็เตรียมที่จะพุ่งใส่มันทำไมล่ะครับก็บินได้เหมือนกันน่ะมาดิอุ้ยมาตรงกลางมาตรงกลางครับเจ้าวันนี้ขอชนไปหนึ่งทีเออ แล้วก็ไป villager นะครับปล่อยพลังมนตรามันไปจะโดน damage หรือเปล่าอุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาอีกดิเอาอีกดิโดนไปครับพลังของราชานะฮะปึ๊บโอ้โหครึ่งหนึ่งแล้วต่อไปเบสบ้างดีกว่าโอเค เดี๋ยวลอง Heat Wave ดูนะครับหมุนไปจะตายหรือเปล่าหุ้ยคุณผู้ชมเลือดลดเรื่อยๆเลยอะแล้วก็ปล่อยพลังนี้ไปครับปึ๊บระเบิดไฟระเบิดไฟ โดนหรือเปล่านะฮะ นี่ไงหุ้ยตายเลยว่ะโคตรโหดคุณผู้ชมเฮ้ยของจริงว่ะโอเคครับก็สำหรับพลังที่เราสามารถแปลงร่างได้เนี่ยคือผมได้มาแค่นี้มันก็สุดยอดแล้วนะและถ้าเราแบบได้ทุกตัวเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากลองเล่นทุกตัวเนี่ยก็ต้องไปลองโหลดมาเล่นเองดูนะครับสามารถซื้อได้ใน Marketplace นั่นเองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ฮะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ